สวัสดีครับ เกียรตินะครับผมเป็นลูกค้าประจำของที่ Apiradee Clinic อยู่แล้ว วันนี้เป็นวันเกิดครับผมปีที่ 38 แล้ว อยากจะให้คุณหมอแบบว่าช่วยดูนิดนึงสิ่งที่เรากังวลนะเนาะวันนี้ก็มาปรึกษาคุณหมอหยินว่าแบบเราจะจัดการกับปัญหาพวกนี้ได้ยังไงบ้าง เราจะไปปรึกษาคุณหมอดูครับ
สวัสดีค่ะพี่เกียรติ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวหมอดูหน้าให้
<laughs> ได้เลย
เนื่องในโอกาสวันเก
วันเกิด
ด
ใช่แต่ว่าเราแบบ
18
เราก็ไม่อยากจะดูแก่ไปกว่านี
ค่ะ ใช่เราอยากจะสตาร์ฟหน้า
้ <laughs> ใช่จ้ะ
ให้คนทายอายุเราไม่ถูกนะคะเป็นคอนเซปต์ของเรา
ใช่แล้วเราก็ปรึกษาหมอหญิงนะจ๊ะ
ใช่ค่ะก็เท่าที่ดูก็มีปัญหา3อย่างอันดับที่1ก็คือเรื่องริ้วรอยที่2ก็คือเรื่องของความหย่อนคล้อยแก้มตกแต่ตกนิดเดียวพี่เกียรติเคยทำ Ultraformer ไปแล้วกรอบหน้าเริ่มนัวนะคะไม่ค่อยชัดขมับก็จะหายนิดหน่อยแต่มาแก้ความหย่อนคล้อยวันนี้ด้วยเรื่องของการเติมฟิลเลอ
น้องแก้ม ฟิลเลอร์
ร์แล้วก็กรอบหน้าเนี่ยก็จะเก็บด้วยโบท็อกตรงกรอบหน้าคาง
อืม
ข้อที่3อันนี้คือเห็นเองเพราะว่าแบบอยู่ใกล้ๆก็เลยเพ่งฟึบ
อ่า
มีรูขุมขนกว้างซึ่งพี่เกียรติเนี่ยเขาก็แบบความใฝ่ฝันคือหน้าเกาหลี
<laughs>
หน้าฟูเกาหล
ถูกีต้อง
รูขุมขนละเอียดอันนี้จะแก้ด้วยฟิลเลอร์ตัวใหม่เลยค่ะที่ชื่อว่า Volite
ซึ่งยังไม่เคยลอง
ใช่ยังไม่เคยลองเนาะมาใหม่ล่าสุด
แล้วเป็นความใฝ่ฝันว่าหมอบอกว่ามันอยู่นาน <laughs> เราก็จะแบบประหยัดเงินในระยะยาวแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าตัวเติมน้ำปกติมันจะอยู่ได้แค่เดือน 2 เดือนแต่ตัวนี้เขาอยู่ได้9เดือนงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
ไม่กี่เดือน ใช่
ตอนนี้หมอฉีดฟิลเลอร์ให้พี่เกียรติไปแล้วนะคะครึ่งหน้านะคะนี่เรามาดูครึ่งหน้ากันขมับครึ่งนี้ก็จะเต็มขึ้นละมุนขึ้นนะคะตายกนิดนึงหน้ายกนิดนึงร่องแก้มนะคะจะตื้นกว่าอีกฝั่งชัดเลย
อืม อืม ชัด ความรู้สึกขณะทำเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับความเจ็บก็ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่ได้น่ากลัวใช้เข็มเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อย่าไปกลัวครับเราจะสวยเราต้องอย่ากลัว แล้วก็นี่คือ2สัปดาห์ผ่านไปนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าริ้วรอยนะครับผมที่เคยมีที่หน้าผากแล้วก็ตรงตีนกาก็หายไปนะครับผมก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับกรอบหน้าตอนนี้ชัดมากชัดแบบ HD นะครับฟิลเลอร์ที่ฉีดไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือเริ่มฟูนะครับหน้าก็จะดูอิ่มเอิบขึ้นนะครับผมตรงขมับแล้วก็ตรงร่องแก้มนี่ก็คือเห็นได้ชัดนะครับส่วนรูขุมขนตอนนี้ก็เริ่มกระชับขึ้นแล้วก็ดูใสขึ้นนะครับตอนนี้ผิวฉ่ำวาวชุ่มฉ่ำน้ำเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้คุณหมอหยินนะครับดูแลก็มากันได้ที่ Apiradee Clinic ครับเจอกันข้างหน้าครับผมสวัสดีครับ